อ่ะคนนิ่งไงเหี้ย นิ่งไรวะ วันนี้ไม่ดีเว้ย
แต่ไม่ เป็นวันอ่อนเลยอ่ะ ไอ้สารไม่นิ่งจริงไหมเนี่ย โอ้โหคุณดาวแล้วนะ ไม่เท่จริงเลย นี่อยู่นี่อยู่เมื่อกี้ เรื่องขายไม่มีใครขำเลยเฮ้ยมันขำเลย ไม่ขำตาไหลเลย เฮ้ยเป็นมุมไหนเนี่ย หล่ออายหล่อจริงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมวะ หน้านิ่งได้ตลอดจริงเลย หน้านิ่งมันสีทนได้เลยเนี่ย สุดยอดอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เก่ง เก่ง เก่ง
เก่งเก่ง
ดูหน้าไอ้เหี้ยคิวดิไอ้สัส
เหี้ยมองโคตรตาเลย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งปล่อยแม่งมันรู้ได้สัส
ปวดท้องเลย
อย่าเพิ่ง
อะไรเนี่ยคือคนหน้าคุยอยู่อ่ะ มันมองลึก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 มากเลย
โอ้โหมันไม่ต่อยเลยเนี่ยเตะล่างเนี่ยไปเอาดิ
มึงโยนอะไรมึงโยน อยู่แล้วเทสของไม่ได้เล่น
อย่างไร หยุด อะไร
มึงพูดต่อดิเหี้ยหยุดเหี้ย ไอ้คนยิ้มยิ้มไม่ตัดยิ้มเดี๋ยวตก
ไม่ใช่ เฮ้ยอยากเป็นนาคนที่หน้านิ่งมาก
เฮ้ย วัดบ้าหาหุ่นขี้ผึ้ง
มาเข้ามา ไม่ได้ดีก็นิ่งเข้า
เดี๋ยวหุ่นขี้ผึ้งไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องไปดูที่เมืองสยามอะเคเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะไร โอ้ประมาณไหน แต่คนที่แบบว่านิ่งไม่ออก เฮ้ยข้าว มาตีเนี่ย ข้าวเลย ไอ้กา เยี่ยมยังไม่ได้เห็นฟังเลยที่กูแค่ ตาย
ทำหน้ามันหน่อย มัน ทำหน้ามัน
แต่ละคนที่แม่งหน้านิ่งมากอ่ะ
เฮ้ย
ยอดอ่ะ
ไม่ต้องไปเมืองสยามดูที่อะไรแค่หุ่น
แม่
ตายละตายดู
เอา
ดู
ดูหน้านี่เป็นตูดเลยกูร้อนด้วยกูร้อนด้วย หน้ามันมันหน่อยอะไร
ไอ้สนุกที่บอลกัน
ได้มา ไม่ทำไมไม่ได้หยุดให้เวลากูรอ สองคนเล่นเขาขอเราขอหน้ามาให้ได้
เฮ้ยมากอ่ะแต่ละคน
ไว้อะไรไว้อะไร เดี๋ยว มันเป็น
อันนี้ไม่เห็น
ก็ตายเหรอ
นี้
ไม่บอกแล้ว
พอแล้วพอ
อย่าผ่านไปอย่าผ่านไปถ้าอยากล้อล้อไปตัวล้อเจ็บคอ ปวดคอเนี่ย ไอ้บ้ามึงอะไรเพื่อน พวกเลือดได้ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเว้ยรูปที่ถ่ายไปลงเฟซบุ๊กหมดอ่ะ
ทำไมอ่ะยอด เหี้ยทน
แล้ว เอาไปลงเฟซบุ๊กดีกว่าไหม
หน้าดูหน้าปากเปิด
โอ้ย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 จึงจึงจึง
ดูเต้นเต้นไม่มีอารมณ์เต้นเลยเฮ้ยน้ำมันไม่ทานหน้าได้เนี่ย ดีเลยดีเลย เต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้เฮ้ย หน้าแต่ละคนที่แบบว่า
ท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รถของแผนเมืองสุพรรณนะครับ
ช้าไว้
รถที่ผม
เฮ้ยนี่ถ่ายอยู่ใช่ ถ่ายต่อไปไหนวะ ไอ้นี่ถ่ายอยู่ใช่ ถ่ายอยู่8 นาทีแล้ว
พอได้ด้วยพอได้จาน
น้อง
ตายแล้ว
คนอะไรตามึนชิมัดเลย
หน้ามือหน้ามือ
กูกรรมการไม่ไหว กรรมการไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมีสัตว์เลย เฮ้ยโอ้โหท่าโอ้โหท่าโดน
ทำหน้ามันหน่อยมัน
เขาหน้ามันมันอ่ะมันอ่ะ
อู้ใจเย็นดิโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอาไปเอ้ย
ลงเป็นผู้คนอาหารได้เหี้ย
นิ่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยยังไปกินข้าวนี่หรอปะ
ว่า
ปล่อยไปไม่กิน
กูว่ามันจะโอ้ย
ไป
เหี้ยคนกดแชร์ก็แม่ก็ดู
หยุดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคนเลย
คนที่น่ากลัว
โอ้โห หน้าหน้าหน้า
มึงไม่รู้เลย หน้านิ่งมากแต่ละคน
เฮ้ยจมกินดีกว่า
เฮ้ยไหวไหว
ไอ้เหี้ยแกจะไม่ต้องลงกาอะไรมาฆ่าไอ้ก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ว่าเป็นกติกาเลยดีกว่าครับ
เออ
ว่าวันนี้ไม่คงไม่
มึงไม่มีความสามารถพอไง
จบแล้ว ไม่เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นคนล้อ
เอางี้ไหม สองคนละเหลือสอง
เฮ้ย ไอ้บาส
กินเบียร์ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
ใครเนี่ย
เอาไอ้บาสมาช่วยล้อไอ้บาสตัวฮา
เหลือสองคนละ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เอาไว้อย่างเงี้ย
โทรศัพท์ใครเนี่ยนี่ไปนั่งสมาธิ
ไปไปนะ
ตั้งกล้องไว้นี้อ่ะเราไปนั่งกินข้าว ไปดูเลยดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้ำส้มขวดเดียวแย่งกันจนตายอ่ะไอ้เหี้ย ขวด
ไอ้เหี้ย
แดกกูไม่แดกเบียร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กลับไปกินบ้านเลยเนี่ยเฮ้ย ไปขอให้แม่ซื้อก็ได้
ถ้าได้200คุ้มเลยอ่ะ
นั่งดูหนังกัน
มันหมดแล้วหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวที่กันไปเรื่อยๆครับนี่คือรายการ
น่าจบแล้ว